ไปชิมน้ำพริกกุ้งเสียบที่เกาะบันหยีมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ กลับมาที่จังหวัดภูเก็ตบ้านเรากันหน่อยค่ะ จะพาไปจุดชมวิวแหลมดินสอ จุดเช็คอินแห่งใหม่ใกล้กับเขาขาดจังหวัดภูเก็ตค่ะ บรรยากาศที่แหลมดินสอนะคะ อยู่ที่ซอยอ่าวยนเขาขาดตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ มีพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่นะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ ต่างก็เดินทางมาตรงบริเวณแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อที่จะมารอชมพระอาทิตย์ตกค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 นาที ถือได้ว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ เหมาะสำหรับหลายๆ คนที่ต้องการจะมาพักผ่อนนั่งชิลๆท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบเงียบสงบอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าโดยเฉพาะในช่วงของน้ำลงนะครับทางด้านของบรรดาชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็เดินมาเก็บหอยในทะเลครับยิ่งช่วงเวลาที่ใกล้พระอาทิตย์ตกดิน ภาพที่จะได้เห็นนะครับยิ่งสวยงามขึ้นไปอีกครับคุณวรวรรณเพราะนอกจากจะได้ถ่ายรูปเช็คอินกับแลนด์มาร์คที่สวยงามแล้ว
ค่ะ
ยังสามารถที่จะนั่งพักผ่อนแล้วก็ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า พร้อมกับรับสายลมที่เย็นสบายครับซึ่งบรรยากาศนี้ก็สร้างความรู้สึกโรแมนติกให้สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับเรียกได้ว่าแหลมดินสอนะครับจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะสัมผัสความสวยความงดงามของทะเลและก็ธรรมชาติ ในบรรยากาศที่เงียบสงบครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนและก็สร้างความทรงจำดีๆ ในการเดินทางครั้งต่อไปอย่างแน่นอนดูบรรยากาศโรแมนติกไหม
โรแมนติกมากค่ะภูเก็ตนี่ถือว่าโชคดีนะคะเพราะเราเป็นเกาะทำให้เรามีจุดชมพระอาทิตย์ตกเนี่ยแทบจะรอบทั้งเกาะเลยค่ะ
ครับ หลากหลายจุด ใช่ครับใครไปมาภูเก็ตก็สามารถที่จะไปเช็คอินกันได้นะครับ